สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูตรเขานะครับ พี่น้องขวดละ240 บาทรวมส่งนะครับ เก็บปลายทางนะครับ พี่น้องขวดหนึ่งเฮ็ดได้8ตัวฮอด10ตัวนะครับ อายุที่เหมาะสมกับ5มื้อบ่เกิน45มื้อนะครับ ผู้ใดสนใจยาถ่ายพยาธินะครับ แบบลาดหลังนะครับ พี่น้องเทลาดหลังเลยตอนผิวหนังแห้งนะครับ ใส่ได้ถึงแพะ แกะ สุนัข แมว ม้านะครับงัวควายนะครับ พี่น้องขวดละ100 บาทนะครับ ค่าส่ง50 บาท เก็บปลายทางเพิ่ม50 บาท ขวดละ30มิลลิลิตรนะครับ ขวดหนึ่งใส่ได้น้ำหนัก300กิโลนะครับ ยาไล่แมลงนะครับพี่น้องขวดละ200 บาท ขวดหนึ่งขนาด100ซีซีนะครับ200 บาทรวมส่งนะครับ พี่น้องเก็บเงินไปทาง250 บาทนะครับ มียา มีไม้เก่างัวนะครับ พี่น้อง850 บาทสแตนเลสบ่เป็นสนิมนะครับ เกรด304นะพี่น้องรับประกันนะครับ ผู้ใดสนใจท่อนหญ้าเพงโกล่านะครับกิโลละ5 บาทหญ้าเพงโกล่าอัดแห้งนะครับก้อนละ90 บาทหรือ100ตามฤดูกาลนะครับ พี่น้องฟางก็มีนะครับ พี่น้อง สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0986302073 นะครับ เพจ Facebook บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ Facebook เดี๋ยวบ่าวม็อบสิขึ้นให้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มโชคดีนะพี่น้อง เสี่ยเล็กอยู่อำเภอเสาไห้สระบุรีนะพี่น้อง ออกมาจากอำเภอเมืองสระบุรีกะฮอดแยกห้วยบงนะครับ พี่น้องเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ ทางสระบุรีภูแคนะครับ พี่น้องหรือเส้นที่ไปลพบุรีไปชัยบาดาลนะครับ โอ้คลอดใหม่นะครับ พี่น้องในตัวแม่นะครับหมานๆนะพี่น้องตัวนี้ ถือว่าเป็นลำตัวยาวนะพี่น้องลำตัวยาว หนาลึกดีนะครับ กระดูกแข้งขาดีพามาเที่ยวเล่นนะครับ พี่น้องคิดฮอดนะครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศนะครับ คอกนี้ก็ยังบ่หลายแล้วนะพี่น้อง ชุดมีเขาก็ นี่จับมื้อนี้นะครับพี่น้องจับมื้อนี้2ตัวนะครับตรวจท้องเรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ ชุดมีเขา 75,000 นะครับไปสารคามนะครับพี่น้อง2ตัว ที่จับจองกันไว้นะครับ โอ้กินดีนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ นี่ ต้องแยกนะครับพี่น้อง <coughs> ข้อดีนะพี่น้อง ของการแยก คลอดนะครับหรือ แยก ท้องแก่นะพี่น้องใกล้คลอดนะครับเวลาเลี้ยง ปล่อยใส่ในคอกหลายๆนะครับพี่น้อง หนึ่งก็คือ ปลอดภัยเรื่องกับงัวซนกันนะครับพี่น้อง ซนกันนี่ มันก็สิมีแต่ละคอกก็สิมีจ่าฝูงนะครับพี่น้องตัวแม่นะครับ หรือตกใจตื่น มีตัวอื่นเป็นสัตว์นะครับพี่น้องขึ้นโค้มขึ้นขี่กันนะครับ ตำกันแท่งนะครับพี่น้องตำกันเหยียบกันแท่งนะครับ งัวกำลังสิได้ผลผลิตนะครับพี่น้อง กำลังสิคลอดนะครับ แต่มาเกิดการสูญเสียนะครับก็จะเฮ็ดให้หมดกำลังใจในการเลี้ยงนะครับ นี่ก็คือเหตุผลที่1นะครับ เหตุผลที่2นะครับ คลอด อยู่ในฝูงนะครับพี่น้องโดยที่บ่แยกนะครับ ตัวอื่นก็สิมาดมนะครับมาดมนะครับมาดมมาตอมนะครับ เฮ็ดให้เหยียบได้นะครับพี่น้อง หรือแตกตื่นนะครับ คลอดอยู่ในฝูงแล้ว งัวแตกตื่นนะพี่น้องแล่นเหยียบกันนะครับ แข้งขาหัก ตายแรงก็ถือว่าเสียชีวิตนะครับเพราะว่า งัวน้อยนะครับพี่น้องเหยียบแป๊บเดียวนะครับ เหยียบเขาลำโตเหยียบเขาหยังนี่แป๊บเดียวนะครับพี่น้องเสียเลยนะครับ คันเฮาแยกมาไว้จั่งซี้แล้วนะพี่น้อง คันคลอดนะครับ ท่าปกติออกถูกท่านะครับ คลอดอยู่ในนี่ก็บ่มีปัญหานะพี่น้อง บ่มีตัวอื่นมาเหยียบมาซนนะครับ ตื่นมื้อเช้ามาก็เห็นแล่นเล่นอยู่ในคอกแล้วนะพี่น้อง แต่ให้ดีต้องเฝ้านะครับพี่น้อง หรือเบิ่งอาการนะครับ มีนมลงนะครับพี่น้อง นมลง ท้ายยุบ มีอาการนะครับ อาการนี่เราสิสามารถสังเกตได้ประมาณมื้อ อย่างหยาบๆ ก็มื้อ สองมื้อนะครับ สิมีอาการชัดเจนนะครับ ว่าใกล้สิออกนะครับพี่น้อง แล้วอาการที่อีก 2-3 ชั่วโมงออก หรือ 4 ชั่วโมงออกนี่เบิ่งง่ายนะพี่น้อง หางเงิ้งขึ้นนะครับ หางเงิ้งขึ้นนะครับ แล้วก็เที่ยวลุกเที่ยวนอนนะครับ นั่นคืออาการที่ใกล้คลอดอีหลีนะพี่น้อง ต้องเฝ้าระวังนะครับ เฮาก็เที่ยวลุกมาเบิ่งนะครับพี่น้อง <coughs> คันยามมื้อคืนก็เที่ยวลุกมาเบิ่งนะครับ น้ำคร่ำแตกบ่เกิน 30 นาที 20 นาทีนะพี่น้อง ต้องเห็นขาเห็นหัวนะครับ บ่เกิน 45 นาทีนี่ต้องคลอดได้นะพี่น้อง คันคลอดบ่ได้ต้องฟ้าวซ่อยนะครับ เฮาก็สังเกตอาการนะพี่น้องว่าออกถืกท่าบ่นะครับ คันออกถืกท่าก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายนะพี่น้อง ก็ปล่อยให้เขาคลอดเองนะครับ คันมันโดนเกิน 45 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งให้ฟ้าวซ่อยนะครับ ถึงจะออกถืกท่าก็ให้ฟ้าวซ่อยนะครับ เดี๋ยวแม่งัวนะพี่น้องสิเบิดแฮงก่อนนะครับ <coughs> นี่นะครับ ตัวนี้หนาลึกนะครับ หัวอาหารนะพี่น้องนี่ คันเป็นแม่ลูกอ่อนนะครับ หรืองัวน้อยก็สิเทไว้ให้กินเลยนะครับ ให้ได้กินตลอดเลยนะครับ เพื่อบำรุงเขานะครับ ลูกรีดนม นี่นะพี่น้อง แยกไว้ก็สิดีจั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้องนี่ ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับพี่น้อง ให้แข็งแรงนะครับ ให้แข็งแรง หลบหลีกเป็นนะครับ ลุกแล่นเป็นนะครับพี่น้อง ค่อยปล่อยเข้าไปนำหมู่นะครับ เพื่อลดการสูญเสียนะพี่น้องเพราะว่าส่วนสีได้แต่ละตัวนี่บ่ธรรมดานะครับ ส่วนสีใหญ่ส่วนที่ทับผสมติดส่วนที่ท้องนะครับ ส่วนสีได้แต่ละตัวบ่ธรรมดานะครับงัว พ่อไหนครับพี่น้อง อ๋อพ่อตัวนี้อ๋อนี่นะพี่น้องเห็นผลงานแล้วนะครับ พ่อเขากับโตอยู่ข้างหลังนั่นนะครับพี่น้อง ได้ตัวเมียนะครับพี่น้อง
จับบ่าย
อ๋อจับบายๆนะครับงัวที่จะ ชุดมีเขานะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่พ่อตัวยืนอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้อง เป็นพ่อที่ซื้อมาคุ้มฝูงนะครับ สูงใหญ่นะครับ ผลงานก็เริ่มจะ ทยอยออกแล้วนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องแล้วก็ ขอควรระวังในการเลี้ยงนะครับ สวัสดีครับ <coughs> นี่นะครับ ให้ลูกสวยนะครับ <laughs>
หวาน
สีแดงดี
ลูกน้ำตาล
นะครับ ออกได้กี่วันแล้วครับ
ก็จะเป็นอาทิตย์
อ๋อนะครับ นี่นะพี่น้อง สูงยาวดีนะครับ
น่ารัก น้องยาง ฮะ
โอ้ยาวอีดีนะครับแม่นี่
น้องยาง
กินไปรอบนึงแล้วครับเมื่อกี้ <laughs>
จะนอน
หนายาวนะครับ
น่ารัก
<laughs> กำลังสดเลยนะครับพี่น้อง
หวานมาก
หนาตึ๊บนะครับ ก็ถือว่าเป็น เทคนิคนะครับพี่น้องหรือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เกี่ยวกับการแยกคลอดงัวนะครับ นี่นะครับ โอ้สะอ่อนนะครับพี่น้อง ปะนะครับ กะ สิลากันไว้ก่อนนะครับพี่น้องคลิปนี้นะครับให้เบิ่งพอ เป็นแนวทางแนวความรู้สำหรับมือใหม่นะครับที่ กำลังศึกษาที่จะเลี้ยงนะครับการดูแลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ